นะครับได้ข่าวมาว่า เขาสามารถเข้าไปรับ รางวัลกิจกรรมเซียวได้แล้ว เพราะงั้น ลองดูกันสักหน่อยนะครับ อยากรู้ว่าผมจะได้ สักเท่าไหร่กันนะ เอาละครับ ตอนนี้ก็เข้ามาใน เว็บไซต์แล้วนะครับ แล้วก็ ผม โคมสว่างห้าดวงแล้ว เรามาลองลุ้นกันว่าผมจะได้รับรางวัลสักเท่าไหร่ เฮ้ย ได้สักสองหมื่น Primogem หรือเปล่า ได้ร้อย Primogem เอาละครับ ก็ยังโอเคอะนะ อย่างน้อยๆก็ยังได้ Primogem มาหนึ่งร้อยแปดเม็ด โอเคครับทุกคน สำหรับคลิปนี้นะครับเราก็จะลากันไปแต่เพียงเท่านี้ แล้วก็ถ้าชอบเนื้อหาดีๆนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับทุกคน